บอกแม่เอาตังค์มาให้ลุงศรีด้วย เล่นเยอะเปล่า ฮะ
จำได้อยู่นะว่า
เล่นเยอะหรือเปล่าถามจริงเล่นเยอะเปล่าอย่า โดเล่นนิดเดียวไม่ใช่ไม่ใช่มันยืนยันอยู่
จริง จริง
มันมีหลักฐานอยู่ลุงศรีเห็นอยู่
ก้มหน้าก้มตา
โอ้เอาแล้วเอาเนี่ยลดเหลือ 2,000 อ่ะ โอเคไม่มีตังค์ปะล่ะ
มองหน้าป้าป๋าทำไม มี
ร้อยเดียวได้ไหม
100 เดียวโอ้
ร้อยเดียว
ย100 เดียว
ร้อยเดียว
ฮะ ย้อนเนนมีบอกอยู่กับแม่
ไปอยู่กับ
เนนต้องเทบอกว่าผมไม่ชอบคนที่ฟ้อง
นั่น
แต่ก็ลุงศรีก็ไม่ได้ฟ้องนะ
เออ
เพียงแต่ส่งคลิปให้แม่ดูเฉย
แค่นั้นเอง
ไม่ได้โพสต์ไม่ได้ทำหรอกรักเนนจะตาย มีป่ะ มีก็มาให้ลุงศรี อุ้ยงั้นขอแค่ 2,000 พอ อยู่ในกระปุกด้วยเหรอ
นะครับคุณนีโน่
เยี่ยมมากเลยโห
โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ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 
ลาภสักการะเยอะมากช่วงนี้ ต้องติดตามเนนแล้ว ต้องเป็นลูกศิษย์แล้ว
ว่า ไงครับวันนี้
อู้เอ้า
เขาเอาไปไลฟ์สดนะเว้ยพูดดีๆหน่อยดิ
โอ้ไม่กล้องเป็นยังไงเลยนี่ นะ
โอ้520
ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ
แล้วอยู่กับแม่เท่าไหร่
ก็จะถ่ายไปเรื่อยที่เป็นตัวนี้ เป็น
ไม่ซื้อของ